การออกหน่วยจัดทำขาเทียมพระราชทานของมูลที่ขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนี่ย ในครั้งนี้เป็นการจัดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นการออกหน่วย ขาเทียมพระราชทานเป็นครั้งที่ 160 นะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์เองเนี่ยก็เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับซึ่งมีเขาค้ออยู่ซึ่งก็มี ผู้พิการจากสาเหตุจากสงครามรวมทั้งในช่วงหลังๆซึ่งก็จะเป็นจากพวกอุบัติเหตุทางถนนรวมทั้งการพิการจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นต้นนะครับ
ในนามของตัวแทนเครือเจริญโภคภัณฑ์ วันนี้มาร่วมกิจกรรมมอบขาเทียมให้กับผู้พิการ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่ 160 ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เราได้ประสานงานร่วมกับทางตัวแทนจัดจำหน่าย ซึ่งทางตัวแทนก็ได้คัดเลือกเกษตรกรผู้พิการนะครับซึ่งเป็นเกษตรกรของทางตัวแทนจัดจำหน่าย และถัดไปเองเราก็ได้ส่งทางเจ้าหน้าที่ของเรา พามานะครับเพื่อดำเนินการ และวันนี้เองก็ถึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม แล้วก็มีการมอบขาเทียมนะครับให้กับทางเกษตรกรรายนี้ ซึ่งสามารถ นำไปต่อยอดและก็ดำรงชีพของเกษตรกรรายนี้ต่อไปได้นะครับ
ปัจจุบันผมก็ดำรงชีวิตอยู่คนเดียวภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว ลูกเต้าก็ไปทำงานกันหมด ผมก็ใช้แต่ walker เดิน ตอนนี้ผมได้รับโอกาสจากโครงการขาเทียม จาก CP แล้วก็วิจิตรการเกษตร ผมก็เลย คิดว่าคงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ เพราะได้เดินไปเหนือไปใต้ได้ไม่เหมือนอยู่กับบ้านปกติ เพราะครอบครัวก็ อยู่คนเดียว จะได้ ดำรงชีวิตได้อย่างเหมือนคนอื่นเขามั่ง
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการเติมเต็มสังคมนะครับ เรื่องของความรู้สึกของผู้พิการแล้วได้รับการดูแล บางท่านเนี่ยพิการตั้งแต่กำเนิด การที่ทำให้ทุกๆท่านเดินได้แบบปกติ การใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติ บางท่านถึงขั้นขับรถได้เลยนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณ บริษัท CP สนับสนุนหน่วยงานสาธารณสุขของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย มา 2 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ในวงเงินประมาณ 1,700,000 บาท แล้วก็มากกว่านี้ก็บริจาคสิ่งของต่างๆ ขอบคุณทุกๆท่านที่สร้างสิ่งดีๆให้กับชาวเพชรบูรณ์ครับ
เป็นระยะเวลามากกว่า 10 ปี 15 ปีแล้วนะครับที่ผ่านมาครับก็ต้องขอบคุณทางข้าวกาฉัตรด้วยนะครับที่ได้เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ และได้อนุเคราะห์ได้มาทำอาหารเลี้ยงแก่ผู้มาร่วมงานรวมทั้งผู้ป่วยด้วยนะครับก็เป็นการให้ความสะดวกแก่ผู้ป่วยซึ่งมักจะต้องตื่นเช้าหรือมาจากที่ไกลๆเป็นต้นนะครับ ก็เป็นความร่วมมือกันเป็นระยะเวลายาวนานแล้วก็ต้องขอบคุณแล้วก็ประทับใจนะครับในบริการของ ข้าวกาฉัตรเป็นอย่างยิ่งนะครับ
โครงการขาเทียมสมเด็จย่าและพระเทพและพระพี่นางเธอ และในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ 10 ผม ได้มีโอกาสครั้งนี้ผมก็ขอขอบคุณมากครับที่ได้ทำขาเทียมครับ